การเวียนว่ายตายเกิด มีอาการอย่างไรในการปฏิบัติธรรม <coughs> การเวียนว่ายตายเกิดนี่ก็จะเรียกกันว่าสังสารวัฏบ้างหรือวัฏสงสารบ้างอะไรก็ <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดแต่ตอนนี้หลวงพ่ออยาก จะลองลงลึกลงให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะการเวียนว่ายตายเกิดหรือวัฏสงสารของเราเนี่ยคือการที่เราเกิดเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นอะไรบ้างในดวงจิตดวงเนี้ยเนี่ย มันมีอาการอะไรอย่างไร คือเมื่อไหร่ที่เรายังไม่พ้นทุกข์เนี่ย เรายังไม่นิพพานเหมือนกันเถอะเราไม่พ้นทุกข์เนี่ย เรายังอยู่ในวัฏสงสารอยู่ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าคุณจะไปจิตสุดท้ายแล้วอยากจะไปสวรรค์ถึงแม้ว่าคุณไปสวรรค์ได้จริงแต่ว่า สถานีต่อไปคุณก็ต้องกลับลงมาตกนรกหรือว่าไปตามจิตของคุณได้อีก คือตอนนี้เนี่ยคุณยังอยู่ในจิตของคุณอยู่จิตของคุณเนี่ยมันก็จะเกิดดับเกิดดับไป ถึงจะไปเกิดเป็นคนเป็นสัตว์เป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ไปอยู่ตามอายุของสัตว์นั่นแหละในขณะที่จิตดวงเนี้ยไปเกิดในสัตว์สมมติว่าเราเป็นคนแล้วเราตายไปไปเป็นในสัตว์ไปเกิดในสัตว์ ถึงแม้เราจำความได้ว่าเราเป็นเคยเป็นมนุษย์นะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถจะพูดได้จะไปเกิดในเป็นหมาอย่างเป็นสุนัขเนี่ยเอาแล้วก็ลิ้นมันก็ไม่สามารถที่จะอธิบายไอ้บอกคนได้ถึงแม้จะพูดได้เห็นไหมเห็นสุนัขไหมที่เคยเห็นอยู่ในคลิปต่างๆมันสามารถจะเห่าจะพูด แต่มันก็พูดเป็นภาษาคนไม่ได้ถึงแม้ว่าเราจะจำได้ก็แล้วแต่นะเพราะว่ามันอยู่ในอัตภาพนั้นอย่างนี้นะมันเป็นนี่คือการเวียนว่ายตายเกิดที่มันไปเกิดอย่างนั้นได้แต่นั้นเป็นเรื่องของอุปมาที่จะให้เราเข้าใจ นะคือการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยถ้าหากว่าใครยังอยู่ยังไม่พ้นทุกข์เนี่ยคุณยังอยู่ในวัฏสงสารอยู่ ถึงแม้ว่าคุณจะทำดีขนาดไหนก็แล้วแต่นะแต่ว่าถ้าหากว่าคุณไม่พ้นทุกข์เนี่ยไปอาจจะมีศาสนาอื่นนะโอ้อยู่ในศาสนาอื่นปฏิบัติอย่างดี และแม้แต่ในพุทธศาสนาก็แล้วแต่ว่าคุณปฏิบัติอย่างดีถือศีลเคร่งครัดโอ้ยคุณก็มีความดีของคุณเนี่ยอยู่ได้ไปถึงแค่ตาย ไปถึงแค่ตายจากนั้นในจิตมันจะเป็นคนจัดการเขาเรียกว่าวิบากกรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นวิบากกรรมไอ้ตัวนี้มันเป็นอจินไตยอ่ะมันจะไปของมันเอง คุณไม่สามารถจะไปบังคับมันได้หรอก <laughs> มันจะไปเป็นอะไรมันจะไปเป็นหมาเป็นแมวเป็นอะไรหรือว่าจะไม่เป็นไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายอะไรต่างๆ อันนั้นมันเป็นแค่ความเชื่อ หรือว่าเป็นแค่ปัญญาที่คนที่เขาไปเห็นมาแล้วเขามาเล่าให้คุณฟัง มันเป็นบุคลาธิฐานแค่นั้นเองไอ้ตัวนรกสวรรค์อะไรต่างๆสวรรค์ในอกนรกในใจในที่เล่าให้ฟังมาแล้วมันเป็นอาการที่มันเกิดขึ้นอยู่ในจิตนะ อาการที่เกิดขึ้นในจิตอย่างเช่นไอ้การเกิดตายของสัตว์เนี่ยของสัตว์ทั่วๆไปในของเราที่ว่ามนุษย์เกิดมาแล้วก็ไปตายแต่ตายแล้วก็ไป <laughs> อย่าไปสวรรค์ไปนรกอะไรนะอันนี้เนี่ย มันก็เกิดขึ้นโดยจิตเนี่ยแต่ว่าในลักษณะนี้ถ้าอุปมาก็จะเหมือนกับเอาโลกแล้วกันนะโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยอุปมาเหมือนกับโลกเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ย อันนี้คือเป็นลักษณะของการเกิดของคนหรือว่าเกิดของสัตว์อะไรก็แล้วแต่ ที่มาเกิดในอัตภาพของคนก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ไป365วันหรือรอบใหญ่มากอะไรความหมายอย่างเงี้ย แต่ว่าการเกิดของจิตเนี่ย มันเหมือนกับการโลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยโลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยไอ้หนึ่งวันในโลกคือหมุนรอบตัวเองเนี่ยใช้เวลาไอ้1วินาทีเนี่ย1สนามฟุตบอลนะ400 เมตรต่อวินาทีนะ หมุนรอบโลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยนะใช้ 400 เมตรต่อวินาที1สนามฟุตบอลนะ1วินาทีหนึ่งมันสามารถวิ่งได้1ติ๊กหนึ่งวิ่งหมุน1สนามฟุตบอลเลยนะ โลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยเร็วมากนะแต่ว่าเราเนี่ยหมุนไปกับโลกเลยเราไม่รู้สึกเนี่ยเราไม่รู้สึกเพราะนั้น ไอ้จิตเกิดดับเนี่ยก็จิตก็เกิดดับมันคือมันโลกหมุนรอบตัวเองนี่แหละ อุปมาอย่างนั้นอ่ะ คือมันจะหมุนรอบตัวเองไปด้วยแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยคือจิตมันเกิดดับในจิตของเราเนี่ยอยู่แล้วแล้วก็มันเกิดดับ การเกิดของสัตว์ต่างๆก็ไปเกิดดับไปในลักษณะของเหมือนกับไปดวงอาทิตย์หมุนรอบโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยอย่างเงี้ยความหมายอย่างเงี้ยนะอันนี้คือลักษณะของวัฏสงสาร แล้วถ้าหากว่าใครที่ยังไม่สามารถที่จะบรรลุนิพพานได้เนี่ยคือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไอ้พุทธศาสนาตัวเนี้ยนะพุทธศาสนาตรงเนี้ยที่เรามาปฏิบัติเนี่ยเพื่อออกจากวัฏสงสาร ถ้าคุณยังไม่ออกจากวัฏสงสารถึงแม้ว่าคุณบอก คุณทำดีมากคุณจะไปได้ไปขึ้นสวรรค์ มันก็ไม่มีอะไรการันตีได้หรอกว่าคุณจะไปขึ้นสวรรค์นะ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำดีในโลกเนี้ยทำดีในโลกตอนนี้คุณก็ได้ขึ้นสวรรค์ในตอนนี้แหละสวรรค์ในอกและโลกในใจก็ขึ้นสวรรค์ในคุณปลื้มก็ดีใจตอนนี้คุณเสียใจคุณก็เสียใจในตอนนี้แหละ ซึ่งมันเป็นการขึ้น เป็นจิตอยู่ในจิตของเราเนี่ยไม่ว่าจะดีใจเสียใจต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ในจิตของเราการทำบุญโดยหวังผลไม่หวังผลอะไรต่างๆที่พูดอยู่ในบาลีเนี่ยอันนั้นมันเป็น บุคลาธิฐานสมมติฐานแต่ว่าเราเนี่ยสามารถจะเห็นได้เองอยู่ในจิตของเราเนี่ยแหละ จิตของเราสามารถจะเกิดดับเกิดมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะ เพียงแต่เมื่อไหร่ที่เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะไปเห็นจิตทำงานตามจริงแล้วมันจะวาง แล้วมันจะวาง มันวางในขณะหนึ่งของจิตเนี่ยมันจะเหมือนกับเรา มันเป็นเฟรม ไอการกระทำของเราทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนก็ไอ้รูปถ่ายเป็นเฟรมเป็นเฟรมแล้วเอามาต่อเนื่องกันใช่ไหมที่เราว่า25 เฟรมต่อวินาทีอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าจิตของเราเนี่ยหรือว่าสติของเราเนี่ยไปเห็นทันในขณะหนึ่งเนี่ยอันนั้นนะคือจิตไปเห็นทันเกิดว่าการระลึกชาติได้หรือวิชาหนึ่ง เนี่ย ที่หลวงพ่อเล่ามาให้ฟังถ้าหากว่าเราสามารถจะมีสติที่ตั้งมั่นพอที่จะเห็นจิตนั้นบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะเห็นภาพที่มันต่อเนื่องกันแล้วว่าจิตมันตั้งมั่นหรือว่ากลายเป็นสมาธิเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าจิตของคุณเกิดดับเกิดดับยังไงเกิดจากไหนไปไหนเกิดจากไหนไปไหนอันนี้เนี่ยคือวิชาสอง คือมันเห็นเกิดเกิดแล้วเกิดเกิดแล้วเกิดเกิดแล้วเกิดเกิดเกิดไปไหนเนี่ยอันเนี้ย แล้วถ้าเห็นแล้วเกิดดับเนี่ยแสดงว่าคุณมีสติตั้งมั่นเพียงพอที่จะเห็นจิตเกิดแล้วดับจิตเกิดแล้วดับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้สามารถที่จะ เห็นได้อย่างสมบูรณ์นะคือเห็นได้ช่วงระยะหนึ่งก่อนอันนี้ เขาเรียกว่า ประมาณโสดาบันก็คือ จิตตกกระแสแล้วจิตเคยเห็นแล้วจิตเห็นสิ่งนี้แล้ว แล้วคุณพยายามทำกรรมฐานในตัวนี้ต่อไปแล้วคุณก็จะเห็นจิตมันเกิดดับเกิดดับ หากไอเอาบริสุทธิ์สุดยอดสูงสุดเนี่ยก็คือ นิพพานก็คืออรหันต์ก็คือมันทำของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับมันอีกละไม่ต้องไปเจตนาทำนะ แต่ถ้าหากว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมมันก็จะไปเป็นอนา สกิทาคามีอนาคามีก็ว่าไปไล่ไปตามชั้นนั้นไปซึ่งไอ้พวกนี้แหละสิ่งที่มัน ก็จะเวียนว่ายตายเกิดคือมันเกิดดับเกิดดับอยู่ในจิตของเราเนี่ย ถ้าใครอยากจะรู้เนี่ยก็ไปทำกรรมฐานคุณจะเห็นจิตเกิดดับของคุณ อยู่ในจิตของคุณเรียกว่าวิชาสามเนี่ย ถ้าคุณเห็นสิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะการเห็นการเหมือนกับโลกหมุนรอบตัวเองเนี่ย หมุนรอบตัวเองไปด้วยแล้วมันก็จะหมุนรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยก็คือเราเกิดขึ้นมาเหมือนกับชีวิตของเราเนี่ยก็จะเหมือนกับการ โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ แต่ว่าการเกิดดับของจิตเนี่ยมันก็เหมือนโลกหมุนรอบตัวเองอย่างเงี้ยนะเอาอุปมาอย่างนี้เพื่อจะให้เห็นภาพได้มีความชัดเจนขึ้น คราวนี้เนี่ย เมื่อมันเกิดดับเกิดดับอย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถจะเห็นได้อย่างที่หลวงพ่อว่าเนี่ยนะ เรามาทำกรรมฐานแล้วเราสามารถจะตกกระแสได้เห็นวิชา1 2 3อันนี้แหละคุณก็จะสามารถรู้ได้โอ้ยสิ่งที่หลวงพ่อเล่ามาทั้งหมดเนี่ย คุณก็จะเข้าใจได้ทันทีเลย แต่ว่าถ้าคุณคิดเอาเนี่ยมันก็พอที่จะเข้าใจได้แต่ว่ามันไม่เข้าถึงอ่ะพอไม่เข้าถึงแล้วคุณก็จะเกิดเขาเรียกว่าวิจิกิจฉา มันก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่าคุณก็ไม่สามารถจะตกกระแสได้ว่าคุณจะวิจิกิจฉาคุณจะต้องทำถึงจะต้องมาปฏิบัติ ธรรมเพื่อให้ไปเห็นการเกิดดับของจิตเนี่ยแล้วคุณก็จะ วางวิจิกิจฉาหรือว่าวางความสงสัยได้ถึงจะไปตกกระแสเป็น สามารถจะปฏิบัติได้อย่างถูกต้องก็คือศีลปตปามาสเนี่ยเห็นไหม ถ้าใคร ละสังกายทิฏฐิตัวนี้คือไอ้ สังกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปามาสเนี่ยคือสังโยชน์3เนี่ยได้ก็ถือว่าตกกระแสเนี่ยอันเนี้ย นี่คือสิ่งที่เราจะสามารถจะเข้าไปเห็นวัฏฏะสงสารหรือว่าการเวียนว่ายตายเกิดของจิตของเรา เราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาคิดถึงแต่ว่าตายแล้วไปเกิดอะไรตายแล้วจะไปสวรรค์ไหมนะยังไงถ้าคุณไม่บรรลุธรรมเนี่ยคุณก็วนอยู่ในโลกสวรรค์อยู่ในนี้แหละนะแล้วแต่กรรมที่คุณทำมาเนี่ยอยู่ในจิตของคุณน่ะ คุณก็สามารถเห็นได้ในจิตของคุณว่าสัญญากรรมคุณเป็นยังไงนั้นคุณต้องถึงวิชาสอง คือถ้าคุณเห็นวิชาสองคุณก็เห็นว่าจิตของคุณจะไปเกิดที่ไหน ถ้าทำไปแล้วคุณจะเห็นได้เลยว่าโอ้จิตมันเกิดอันนี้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 มันจะไปของมันมันจะรู้ได้เลยนะไม่ต้องไปรอตาย ไม่ต้องรอตายถ้าหากว่าคุณสามารถจะทำ กรรมฐานไปเรื่อยๆจนเห็น ซึ่งไอ้ตัวนี่แหละไอ้ตัวสังสารวัฏตัวนี้แหละเมื่อจิตมันเกิดดับโดยที่เราไม่ไปรู้มันเนี่ย เขาเรียกว่าอวิชชาคือคุณไม่รู้ว่ามันเกิดมันดับอย่างไรมันเป็นอวิชชาเมื่อเราไม่รู้เนี่ยมันก็จะไปปรุงแต่งของมันเอง ก็เรียกว่าอวิชชาปัจจยาสังขารามันก็จะเกิดมันก็เป็นสังขารก็คือวัฏฏะสงสารนี่แหละมันก็เกิดวัฏฏะสงสารสังขารา เนี่ย ไอ้อวิชชาปัจจยาสังขาราก็เกิดวัฏฏะสงสารเมื่อไหร่ที่คุณมีวิชาสามคุณก็จะเห็นการเกิดตาย การเกิดดับของจิต อันนี้ คุณก็จะสามารถจะรู้ได้เลยว่าไอ้การตายไปของคุณเนี่ยคุณจะไปไหน เนี่ยมันสามารถจะเห็นได้ขนาดนั้นเลยนะเพราะฉะนั้น เราเนี่ยพุทธศาสนาหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นการสอนเพื่อที่จะให้เราทำ ปฏิบัติธรรมให้เกิดประสบการณ์จริงๆกับมัน ส่วนใหญ่แล้วเรามีแต่พากันฟังแล้วก็คิดตามไง พอฟังแล้วคิดตามมันเป็นแค่ สุตตมยปัญญาหรือจินตมยปัญญาคือฟังแล้วคิดตาม มันยังไม่ได้ออกมันก็ยังอยู่ในสงสารนั้นอยู่ คุณถึงจะฟังได้ความรู้ดีขนาดไหนก็แล้วแต่เข้าใจขนาดไหนอ่านพระไตรปิฎกมาเยอะแยะจนรู้ว่าหมดก็แล้วแต่แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้เห็นมันน่ะ คุณก็ยังอยู่ในวัฏสงสารนั้นอยู่นั่นก็คืออยู่ในการเวียนว่ายตายเกิด เวียนว่ายตายเกิดที่คุณรับเข้าไปในจิตของคุณนั่นแหละไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ละทุกวันเนี้ยจะทำงานทำการอะไรจะทำมาหากินอะไรแล้วแต่ละ ทุกอย่างมันจะบันทึกไว้ในจิตของคุณทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยทั้งหมดทุกอย่างเลย แล้วก็อันนั้นแหละก็จะมาเป็นกรรมให้คุณกรรมก็คือความที่คุณไปเห็นอันนี้แล้วสบายใจเห็นอันนั้นแล้วไม่สบายใจ ไอ้นี้ก็คือตกไอ้พวกสบายใจไม่สบายใจนี่คือตกนรก ก็คือตกนรกแต่ว่ามันจะเป็นขุมไหนยังไงอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นไอ้ที่เขาทำมาเป็นบุคลาธิฐานเพื่อจะให้เราไอ้ ทำความเข้าใจมัน แต่จริงๆมันเกิดอยู่ในใจของเราแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะเห็นได้เนื่องจากว่า จิตใจของตอนนี้เนี่ยเรามีไอ้เรียกว่าอายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยมันทำงานเป็นอินทรีย์ของมันก็คือมันเป็นใหญ่บางครั้งก็ได้ยินทั้งหูบางครั้งก็ได้ทางลิ้นทางจมูกทางเนื้อที่มันวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เหมือนกับ ที่ฟังหลวงพ่ออยู่ขนาดนี้ก็แล้วแต่ฟังไปแล้วมันก็ไปคิดฟังไปแล้วมันก็ไปคิดฟังไปแล้วมันก็ไปคิดอย่างเงี้ยเห็นไหม คุณก็ไม่สามารถที่จะเห็นได้ก็เหมือนกับท้องฟ้าที่ มีเมฆมาบดบังแล้วก็คุณก็ไม่เห็นดวงดาวอะไรต่างๆที่มันตามจริงมันจะมีดวงดาวต่างๆเต็มท้องฟ้าไปหมดใช่ไหม แต่ว่าไหนที่ไอ้ตาหูจมูกลิ้นตาก็ไปเห็นอันนั้นจิตไม่เห็นมันมาคุมอยู่ทั้งหมดเลยมันก็ไม่สามารถจะเห็นตามจริงได้นะอันนี้คืออุปมา ให้ฟังง่ายๆแล้วก็การเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้นะส่วนใครที่จะมันไม่ใช่เรื่องที่จะพูดให้เชื่อหรือไม่เชื่อนะ เราก็เลยพูดเพื่อให้คุณไปปฏิบัตินะไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานนี่แหละเพื่อจะเห็นสิ่งนี้ ถ้าหากว่า คุณไม่ปฏิบัติไม่เชื่อไม่ปฏิบัติก็ไม่เป็นไรคุณก็อยู่ในวัฏสงสารต่อไปก็ไม่เป็นไรคนที่จะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยคือคนที่เห็นทุกข์ เนี่ยพระพุทธเจ้าว่าภิกขุทั้งหลายนะคือผู้เห็นวัฏ เห็นทุกข์แล้วเมื่อเห็นทุกข์แล้วอยากจะออกจากทุกข์ เนี่ย ผู้เห็นทุกข์แล้วอยากออกจากทุกข์เนี่ยภิกขุทั้งหลายพระพุทธเจ้าเรียกว่าท่านถึงเน้นแต่ว่าภิกขุทั้งหลายก็ภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายทั้งหลายเนี่ยคือผู้เห็นทุกข์เห็น ในวัฏจักรเห็นทุกข์ในวัฏจักรแล้วอยากจะออกจึงมาปฏิบัติธรรมนี่นะ คำสอนศาสนาพุทธถึงไม่เป็นสภาวะบังคับ เพราะว่าไม่ได้บังคับใครที่จะต้องมาเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นเรื่องของจิตที่คุณจะต้องทำเอง ไอ้ที่บังคับสภาพบังคับต่างๆในหลักการของไอ้ศาสนาเพื่อการอยู่ร่วมกัน นะเป็นในระดับศีลธรรม ไม่ใช่เป็นในระดับสัจธรรม ในระดับสัจธรรมเนี่ยคุณต้องเข้าไปดูเองคุณต้องเป็นมันสันทิฏฐิโกเป็นอากาลิโก คือคุณจะต้องเข้าไปหามันเองคุณต้องทำเองเห็นเองเป็นเอหิปัสสิโกอย่างนี้นะ ไม่ไอ้บัญญัติศัพท์พวกนี้ไม่ใช่บัญญัติของมันเรามันมีความหมายของมันที่อยู่ในบาลีนะมันมีความหมายของตรงของมันเพราะนั้นผู้ที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อจะให้มันพ้นทุกข์ในชาตินี้หรือว่าจะไปนิพพานในชาตินี้เนี่ย คุณจะต้องฟังและก็ทำเองคุณฟังไปเถอะของใครก็ได้แต่ละ เคยฟังแล้วคุณทำตามเขาได้ไหมล่ะ ทำตามแล้วเห็นตามที่ว่าไหมล่ะถ้าฟังของหลวงพ่อหลวงพ่อที่บอกหลวงพ่อฟังกับเขามาเหมือนกันแหละแต่ว่าหลวงพ่อไปทำแล้วออกมามันเป็นอย่างเงี้ย บางอันมันก็ไม่ตรงกับที่เขาแปลมาหรือว่าตรงกับที่เขาเล่ามาก็มาเล่าให้เราฟังไว้สำหรับผู้ปฏิบัติหลวงพ่อก็ปฏิบัติแล้วก็เห็นทางเส้นนี้มันเป็นอย่างเงี้ย ปฏิบัติมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเว้ยเราก็ทำตามไป ก็ถ้าใครอยากจะทำแค่คลายทุกข์ก็ทำเอาทำความรู้สึกทางกายเนี่ยบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะเริ่มคลายทุกข์ไปได้ นะเริ่มคลายทุกข์ไปในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ แต่ว่าถ้าว่าใครอยากโอ้โหอยากให้มันหมดจดเลยเนี่ยคุณก็ต้องมาบวชเพื่อจะมาทำให้มันอย่างละเอียด บริสุทธิ์อย่างนั้นนะที่จะพ้นทุกข์ได้จริงจ้ะ